สวัสดีค่ะเด็กๆครูจิตนะคะ วันนี้ครูจิตจะมาแนะนำเรื่องเครื่องมือการเกษตรนะคะ ว่าเครื่องมือการเกษตรของเรานั้นมีอะไรบ้าง สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือการเกษตรนะคะ เชิญไปดูได้เลยค่ะ
อุปกรณ์การเกษตรมีดังนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ มือการเกษตรหมายถึงอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยทุ่นแรงและอำนวยความสะดวกในการทำงาน ช้อนปลูก ช้อนปลูก เดี๋ยวเรามารู้จักกับช้อนปลูกกันนะคะ ใช้สำหรับขุดหลุมพรวนดินและย้ายต้นกล้าทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จนะคะเด็กๆ ส้อมพรวน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันกับเจ้าส้อมพรวนกันนะคะ ใช้พรวนดินให้ร่วนซุยทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้เสร็จ เสียม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าเสียมกันนะคะ ใช้ขุดหลุมปลูก ขุดดิน ขุดหลุมขนาดเล็ก ขุดหลุมที่ลึกๆ และใช้ย่อยดิน จอบ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับจอบกันนะคะ จอบขุดใช้สำหรับขุดดินที่ค่อนข้างแข็ง ส่วนจอบถากใช้สำหรับถากหน้าดินหรือดายหญ้า คราด เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคราดกันนะคะ ใช้ย่อยดินให้ร่วนซุย ใช้รากหญ้าหรือใบไม้ที่ตัดทิ้งไว้ออกจากแปลงปลูก และใช้เกลี่ยหน้าดินให้เรียบ พลั่วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพลั่วกันนะคะ พลั่วตักใช้สำหรับตักดินปุ๋ยหรือทราย ส่วนพลั่วขุดใช้สำหรับขุดหลุมหรือขุดดินเพื่อนำดินไปตากแดดฆ่าเชื้อโรคค่ะ กรรไกรตัดกิ่ง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับกรรไกรตัดกิ่งกันนะคะ ใช้ตัดแต่งกิ่งไม้ให้ได้รูปทรงตามต้องการ ใช้เสร็จทำความสะอาดให้ดีและทาน้ำมันเพื่อป้องกันสนิมค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ครูเป้ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับการจัดเก็บอุปกรณ์ เครื่องมือการเกษตรนะคะ เก็บยังไงให้มันเราสามารถดูได้ว่าของของเราหายไปหรือเปล่านะคะ ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทาง มันก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรของเราหายไปบ้าง ไปรับชมเลยค่ะ
สำหรับการเก็บรักษาก็ควรจัดเก็บให้เรียบร้อยเป็นหมวดหมู่กันนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะครูแคปนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรแล้วก็การเก็บรักษาอุปกรณ์การเกษตรนะคะ วันนี้ครูแคปก็จะมีใบงานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ เกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องคลิปวิดีโอของการสอนอุปกรณ์การเกษตรเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูใบงานที่คุณครูได้ส่งไปให้นะคะ เด็กๆลองทำแล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้ดูได้ชมกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้เด็กๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะลูก ใส่แมส ล้างมือทุกครั้งเมื่อจับสิ่งของใช้เจลล้างมือ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ปลอดภัยจากโควิดลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ